ความปราชัยของเจ้าอนุวงศ์วิเคราะห์เหตุความพ่ายแพ้ของมหาราชชาติลาว ศึกเจ้าอนุวงศ์ระหว่างปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมากมายภายหลังกองทัพฝ่ายเวียงจันทน์จำปาสักมากวาดต้อนประชากรจากหัวเมืองภาคอีสานและยกกำลังมาถึงสระบุรีแต่มิได้บุกถึงกรุงเทพมหานครเพราะตัดสินใจยกทัพกลับพร้อมเก็บทรัพย์และเชลยฝ่ายไทยทราบข่าวจึงเดินทัพห้าสายเข้าสู่ภาคอีสานมีเป้าหมายที่เวียงจันทน์และตีกองกำลังตั้งรับของฝ่ายลาวแตกทุกแห่งเจ้าอนุวงศ์ทรงทราบข่าวแล้วเสด็จหนีไปเมืองยวนฝ่ายกองทัพไทยสามารถยึดเมืองเวียงจันทน์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ วิเคราะห์สาเหตุความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์ หลักฐานที่ใช้วิเคราะห์หาสาเหตุความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์มาจากหลักฐานชั้นต้นคือจดหมายเหตุรัชกาลที่สามซึ่งบันทึกในขณะเกิดเหตุโดยเฉพาะรายงานของแม่ทัพนายกองขุนนางบันทึกคำให้การของเชลยที่ไทยจับมาหลายคนตลอดจนนิราศทัพเวียงจันทน์ซึ่งหม่อมเจ้าทัพทรงนิพนธ์พระองค์ทรงเป็นทหารของกรมหมื่นเสนีบริรักษ์ซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าในการรบที่หนองบัวลำพูทรงเห็นเหตุการณ์รบอันดุเดือดด้วย สาเหตุของความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์ตรงตามตำราของซุนวูและเหมาเจ๋อตุงที่กล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่เจ้าอนุวงศ์ทรงรู้เฉพาะกำลังฝ่ายตนแต่ทรงไม่รู้กำลังฝ่ายศัตรูคือฝ่ายไทยประเมินผิดในฝ่ายที่พระองค์ทรงคิดว่าเป็นพันธมิตรของพระองค์คือยวนหลวงพระบางเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่และน่านดังจะวิเคราะห์เป็นข้อข้อดังนี้ หนึ่ง เจ้าอนุวงศ์ทรงประเมินกำลังฝ่ายไทยผิดคิดว่าแม่ทัพนายกองรุ่นใหม่ๆที่เก่งๆคงจะมีน้อยกว่าแม่ทัพนายกองรุ่นเก่าสมัยรัชกาลที่หนึ่งซึ่งเป็นการประเมินที่ผิดศึกเจ้าอนุวงศ์ทำให้เห็นแม่ทัพไทยที่เก่งกาจกล้าหาญหลายคนอาทิกรมหมื่นนเรศโยธีแม่ทัพหน้าบริเวณลุ่มน้ำชีตอนต้นเจ้าพระยาราชสุภาวดีแม่ทัพไทยด้านอีสานกลางอีสานตะวันออกและพระยาเพชรพิชัยแม่ทัพหน้าลุ่มน้ำป่าสัก สอง เจ้าอนุวงศ์ทรงประเมินพันธมิตรของพระองค์ผิดพลาดไปหมดทรงคิดว่าลาวพุงดำอันประกอบไปด้วยเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่และน่านจะเข้าช่วยพระองค์พระองค์ทรงส่งทูตไปชักชวนลาวพุงดำเหล่านี้ซึ่งเป็นลาวด้วยกันไทยปกครองแบบประเทศราชตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ก่อนไทยปกครองล้านช้าง ห้า ปีบางเมืองเช่นน่านมีความสนิทสนมกับเจ้าราชบุตรเง่าของเจ้าอนุวงศ์มากขนาดดื่มน้ำสาบานเป็นเพื่อนแท้กันมาแล้ว
ใช่แล้ว
สำหรับหลวงพระบางเจ้าอนุวงศ์ก็ส่งทูตไปเกลี้ยกล่อมมาเป็นพวก ถึงแม้จะเคยขัดแย้งกันมาก่อนหน้านั้นหลายครั้งกับเวียงจันทน์แต่เจ้าอนุวงศ์ทรงมองหลวงพระบางในแง่บวกคิดว่า คราวนี้เป็นศึกระหว่างลาวกับไทย หลวงพระบางกับเวียงจันทน์ก็เป็นลาวด้วยกัน อย่างไรเสียน่าจะช่วยลาวมากกว่าไปช่วยไทย เจ้าอนุวงศ์ทรงสนิทสนมกับปลัดจันทา ปลัดน้อยยศสองคนนี้เป็นปลัดกองเมืองสระบุรี เป็นลาวพุงดำปลัดสองคนนี้ไปเกลี้ยกล่อมหัวเมืองล้านนาทั้งห้ามาช่วยเวียงจันทน์หลายครั้ง ส่วนเมืองน่านก็มีหนังสือไปบอกให้เมืองแพร่ ลำปางเชียงใหม่ยกทัพมาช่วยเวียงจันทน์ตีกรุงเทพมหานคร โดยในหนังสือนั้นบอกว่าให้ยกทัพมาช่วยรัชกาลที่สามซึ่งถูกกรมพระราชวังบวรแย่งชิงอำนาจแต่ล้านนาก็มิได้ตกหลุมพรางง่ายๆเพราะการเป็นกบฏต่อไทยเป็นเรื่องใหญ่มาก ไทยมีประเทศราชมากไทยจะเกณฑ์หัวเมืองประเทศราชที่เหลือมาปราบกบฏเหมือนที่กำลังทำต่อเวียงจันทน์ประเทศราชใดไม่มาช่วยตามคำสั่งของรัฐบาลไทยก็ถือเป็นกบฏไปด้วย ดังนั้นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับประเทศราชก็คือ อยู่ฝ่ายไทยแต่ก็อยู่ฝ่ายไทยอย่างฉลาด คือยกทัพไปเวียงจันทน์แต่ไปอย่างช้าที่สุด เมื่อไปถึงไทยก็ยึดเวียงจันทน์เรียบร้อยแล้ว ส่วนหลวงพระบางก็เข้ากับฝ่ายไทยเหมือนล้านนา
คือขู่เขากลัวเตือน
กล่าวโดยสรุปพันธมิตรที่เจ้าอนุวงศ์ทรงคาดหวังว่าจะอยู่ฝ่ายพระองค์เมื่อตอนเริ่มต้นของสงคราม แต่ต่อเมื่อเคลื่อนทัพไปไกลแล้วก็ทรงพบว่าหลวงพระบางและห้าหัวเมืองล้านนาไม่มีทีท่าชัดเจนว่าจะอยู่ฝ่ายพระองค์ พระองค์จึงทรงขอร้องให้หัวเมืองล้านนาทั้งห้าวางตัวเป็นกลาง พระองค์ก็ทรงพอพระทัยแล้วแต่พระองค์ก็ต้องทรงผิดหวังเพราะหัวเมืองทั้งหกแห่งที่กล่าวข้างต้นเข้ากับฝ่ายไทยทั้งหมด สำหรับยวนเป็นอาณาจักรที่เจ้าอนุวงศ์ทรงคาดหวังมากว่าจะเป็นพันธมิตรของพระองค์ ทรงส่งทูตไปเจรจาหลายครั้งขอร้องให้ยวนโจมตีไทยทางปากน้ำเจ้าพระยา ยังมิทันได้คำตอบจากยวนพระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยทำสงครามไปแล้ว องค์ตากุลแม่ทัพใหญ่ของยวนในยวนใต้เห็นด้วยที่จะทำสงครามกับไทย แต่จักรพรรดิมินอหอมั่งทรงรู้ว่าราชวงศ์จักรีมีพระคุณต่อจักรพรรดิยาลองในการทำสงครามกอบกู้ราชวงศ์เหวียนขึ้นมาได้ การมาช่วยลาวโจมตีไทยก็เหมือนคนอกตัญญู ประกอบกับขณะนั้นเกิดอหิวาระบาดในเมืองยวน คนตายเป็นจำนวนมากจากเหตุผลดังกล่าวยวนจึงวางเฉยต่อการชักชวนของเจ้าอนุวงศ์ดังกล่าว ตอนที่เจ้าอนุวงศ์ทรงบอกให้หัวเมืองล้านนาทั้งห้าวางตัวเป็นกลางนั้น พระองค์ยังทรงหวังว่าจะได้กำลังจากยวนมาช่วย เพราะพบหลักฐานในเอกสารชั้นต้นเป็นหนังสือที่แจ้งให้หัวเมืองล้านนาตอนหนึ่งว่า เรากับเมืองยวนเท่านั้นก็สำเร็จโดยง่าย นี่คือการประเมินที่ผิดพลาดอย่างสำคัญของเจ้าอนุวงศ์ สำหรับอังกฤษเจ้าอนุวงศ์ทรงประเมินท่าทีผิดพลาดก่อนประเมินรัฐและหัวเมืองอื่น เป็นความผิดพลาดที่สำคัญกว่าความผิดพลาดอื่นด้วย เพราะปัจจัยที่ทำให้เจ้าอนุวงศ์ทรงตัดสินพระทัยว่าถึงเวลาแล้ว ที่เวียงจันทน์จะต้องประกาศเอกราชจากไทยก็คืออังกฤษนั่นเอง กล่าวคือในช่วงที่พระองค์ประทับอยู่ในกรุงเทพมหานคร เป็นเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอังกฤษไม่ดีนัก อังกฤษส่งทูตคือกัปตันเฮนรี่เบอร์นี่มาเจรจาเพื่อทำสัญญาทางไมตรีและการค้ากับไทย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด เจรจาอยู่สามเดือนก็ยังไม่ยุติเจ้าอนุวงศ์ก็เสด็จกลับเวียงจันทน์ และต่อมาก็มีข่าวลือไปถึงเจ้าอนุวงศ์ที่เวียงจันทน์ว่าไทยมีเรื่องกับอังกฤษ ดังปรากฏในจดหมายเหตุรัชกาลที่สามจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เลขที่ห้า ขอว่า เรา เจ้าอนุวงศ์ ได้ยินข่าวทัพเรืออังกฤษก็มารบกวนปากน้ำ หน้าที่เราจะยกกองทัพใหญ่ไปตีกรุงเทพมหานคร ก็เห็นได้โดยง่ายเพราะเราจะเป็นทัพกระหนาบ ทัพอังกฤษเป็นทัพหน้าอยู่ปากน้ำ ไทยก็จะพอว้าพอวังทั้งข้างหน้าข้างหลัง คงจะเสียทีเราเป็นมั่นคงไม่สงสัย ข้อมูลเรื่องอังกฤษจะรบกับไทยนี้จึงเป็นข้อมูลที่สำคัญยิ่งต่อชะตาของเวียงจันทน์ เป็นเรื่องที่โชคร้ายมากที่เจ้าอนุวงศ์ทรงเชื่อข้อมูลนี้ จึงทรงตัดสินพระทัย กู้ชาติ ทั้งทั้งที่กำลังทหารของพระองค์ยังไม่มากพอจะต่อกรกับไทยตามลำพัง ในแผนการสงครามกู้ชาติของพระองค์จึงมีอังกฤษเป็นพันธมิตร ที่ไม่ได้เซ็นสัญญาที่รบกับไทยทางด้านปากน้ำเจ้าพระยา ส่วนฝ่ายเวียงจันทน์ตีไทยทางด้านเหนือ และอาจจะมียวนช่วยตีทางด้านปากน้ำอีกทัพ หากเป็นไปตามแผนที่จินตนาการไว้นี้ไทยจะต้องแย่แน่ๆฝ่ายเวียงจันทน์เองก็รบง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้กำลังมากมายก็อาจเอาชนะไทยได้ ในจินตนาการของพระองค์ยังทรงดึงล้านนาและหลวงพระบางให้ช่วยตีไทยทางเหนืออีกด้วย แต่จินตนาการสงครามของพระองค์ต้องล้มเหลวเพราะเมื่อเวลาทำสงครามจริง พันธมิตรในจินตนาการของพระองค์กลับไม่ได้เกิดขึ้นจริง อังกฤษเซ็นสัญญาเบอร์นี่กับไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า สี่เดือนหลังจากพระองค์เสด็จออกจากกรุงเทพมหานคร ยวนไม่ได้ยกทัพมาหลวงพระบางและล้านนาไทยทั้งห้าไม่ได้มาช่วยพระองค์ จึงมีแต่กำลังของเวียงจันทน์จำปาสักเท่านั้นก็ต้องรบกับไทยตามลำพัง เรื่องอังกฤษรบกับไทยแม้ในเวลาต่อมาเจ้าอนุวงศ์คงจะทรงทราบว่าไม่จริง แต่นักประวัติศาสตร์ไม่ทราบว่าพระองค์ทรงทราบความจริงตอนไหน อาจจะเป็นตอนที่มาถึงโคราชแล้วก็ได้ ตอนที่กองทัพเวียงจันทน์มาถึงโคราชที่แรก แจ้งกับกรมการเมืองโคราชว่ายกทัพมาช่วยกรุงเทพมหานครรบกับอังกฤษและขอเบิกข้าวจากฉางหลวงเมืองโคราช โดยอ้างว่าจะเอาไปเป็นเสบียงกรมการเมืองโคราชก็ไม่เคยทราบเรื่องไทยรบกับอังกฤษ ปกติเรื่องสำคัญขนาดนี้สมุหนายกจะต้องรีบแจ้งเจ้าเมืองโคราชให้ทราบอยู่แล้ว เพื่อเกณฑ์กองทัพเสบียงแต่นี่ไม่มีหนังสือแจ้งจึงดูจะไม่ค่อยเชื่อคำกล่าวอ้างของฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ แต่ด้วยกองทัพที่ยกมามากมายกรมการเมืองจึงต้องยอมเปิดฉางข้าวให้กองทัพฝ่ายเจ้าอนุวงศ์กองทัพของเจ้าอนุวงศ์ตั้งมั่นอยู่ที่โคราชถึง สามสิบเจ็ด วันจึงถอนกลับเวียงจันทร์ที่ตั้งอยู่นานคงรอตรวจสอบข้อมูลเรื่องกองทัพยวนและอังกฤษ เรื่องกองทัพเรืออังกฤษไม่เพียงแต่ทำให้เจ้าอนุวงศ์ทรงตัดสินพระทัยประกาศเอกราช แต่ทำให้ฝ่ายไทยเองก็สับสนพลอยระแวงว่าอังกฤษจะทำมิดีมิร้ายกับไทยหรือไม่ กล่าวคือในระหว่างที่ไทยเคลื่อนทัพจากภาคกลางสู่ภาคอีสานแล้ว เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชมีใบบอกถึงกรุงเทพมหานคร ว่ากองเรืออังกฤษห้าลำมาจอดที่ปีนังไม่ทราบว่าจะมุ่งไปทางใดเขาจึงไม่อาจนำทัพมาช่วยกรุงเทพมหานครด้วยตนเองแต่ให้พระยาพัทลุงบุตรชายคนโตนำทัพห้าพันคนมาช่วยกรุงเทพมหานครรบกับเวียงจันทร์ ข่าวร้ายนี้ทำให้รัชกาลที่สามทรงเรียกกองทัพที่ส่งมารบในอีสานกลับสามกองทัพ คือกองทัพเจ้าพระยาพระคลังกองทัพกรมหมื่นพิพิธภูเบนศรอกองทัพกรมหมื่นสุรินทร์รักษ์แต่ม้าเร็วมาแจ้งทันเพียงสองกองทัพที่อยู่หลังสุดสองกองทัพนี้จึงกลับมารักษากรุงเทพมหานคร ที่ยกเรื่องอังกฤษมายืดยาวก็เพื่อจะบอกว่าการที่เจ้าอนุวงศ์ทรงเชื่อว่าอังกฤษคงจะมีเรื่องกับไทยแน่ เป็นข่าวที่มีมูลไม่ใช่เป็นจินตนาการที่ไร้เหตุผล แต่โชคร้ายสำหรับเจ้าอนุวงศ์ตรงข่าวนี้ไม่จริง หากไทยรบกับอังกฤษจริงเวียงจันทร์ก็คงกู้ชาติสำเร็จไปแล้วในสงครามครั้งนั้น สาม การกวาดต้อนประชากรอีสานเป็นจำนวนมาก หากดูผิวเผินจะเป็นผลดีต่อฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ในเรื่องขององค์การเพิ่มพลเมืองเพิ่มกำลังทหาร แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกแล้วเป็นการสร้างปัญหาแก่ฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ไม่น้อย กล่าวคือต้องแบ่งกำลังทหารส่วนหนึ่งมาควบคุมผู้อพยพไม่ให้ก่อความวุ่นวาย หรือโจมตีฝ่ายลาวแบบที่เกิดที่ทุ่งสำริดซึ่งทำให้จำนวนทหารจะใช้รบจริงลดลง ความทุกข์ยากของผู้อพยพจากการเดินทาง การขาดแคลนอาหารการเจ็บป่วยและการต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติเนื่องจากไม่อาจขนย้ายไปได้ทำให้ผู้อพยพไม่พอใจจนเกิดการต่อต้านจากผู้อพยพหลายที่ เช่นชาวบ้านด่านลำจากอุบลราชธานีศรีสะเกษเป็นต้นซึ่งการต่อต้านของสองกรณีหลังทำให้เจ้านครจำปาสักพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วในตอนท้ายของสงคราม สี่ เจ้าเมืองอีสานหลายเมืองไม่ยอมให้ความร่วมมือกับฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ บางเมืองก็ต่อต้านจนถูกประหารเจ้าเมืองที่ถูกฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ประหารมีเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ เขมราฐชัยภูมิภูเวียงภูเขียวหล่มสักและขุขันธ์เมืองหลังนี้เคยให้ความร่วมมือดีมาก แต่ตอนหลังเกิดระแวงจึงถูกประหาร การประหารชีวิตเจ้าเมืองเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเจ้าเมืองทุกแห่งมีญาติพี่น้องบ่าวไพร่มาก และญาติพี่น้องส่วนมากก็เป็นผู้บริหารเมืองนั้นๆด้วยจึงเท่ากับเจ้าอนุวงศ์ทรงสร้างศัตรูขึ้นมากมาย ห้า อาวุธของฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ที่มีประสิทธิภาพ เช่นปืนคาบศิลามีน้อยตัวอย่างเช่นการรบที่ค่ายหนองบัวลำพู ค่ายนี้เป็นปราการป้องกันเวียงจันทร์ที่สำคัญมาก เป็นค่ายที่มีความกว้าง หกร้อยสี่สิบ เมตร และยาวถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร รวมความยาวของกำแพงค่าย สามพันหกร้อยแปดสิบ เมตร แต่มีทหารรักษาค่ายเพียง สองพันสามร้อย คน และมีปืนคาบศิลาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กระบอก และไม่มีปืนใหญ่เลยทหารจำนวนหนึ่งไม่มีหอกดาบปืนแต่ใช้กระบองและไม้ไผ่เสี้ยมปลายแหลมเป็นอาวุธ ที่ทหารเหล่านี้ไม่ได้รับแจกอาวุธดีๆเพราะไม่มีอาวุธจะแจกหรือเพราะทหารเหล่านี้เป็นทหารเกณฑ์จากเมืองอื่นๆที่ไม่ค่อยแน่ใจในความจงภักดีนักก็ได้ ทหารเวียงจันทน์และจัตุรัสเท่านั้นที่มีหอก ดาบหรือปืนได้ หรือเป็นทั้งไม่ค่อยมีอาวุธจะแจกและไม่ค่อยไว้วางใจก็เลยไม่ได้รับอาวุธดีๆ หก ความประมาทของฝ่ายเวียงจันทน์ในกรณีอพยพชาวโคราชทำให้เกิดการลุกฮือของชาวโคราชที่ทุ่งสำริด โจมตีทหารที่คุมมาตายเกือบหมดและทหารที่ส่งมาปราบก็ถูกโจมตีแตกกลับไปถึงสองครั้งมีทหารฝ่ายเวียงจันทน์ตายในการสู้รบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพัน คนเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของฝ่ายเวียงจันทน์น่าจะส่งผลให้ความมั่นใจในตัวเองและขวัญของฝ่ายนี้ลดลงเพราะชาวโคราชกลุ่มนี้เกือบทั้งหมดเป็นชาวบ้านไม่ใช่ทหารยังรบแพ้ถ้ารบกับกองทหารไทยที่อาวุธเพียบพร้อมจะขนาดไหน การรบครั้งนั้นเป็นผลให้คุณหญิงโมผู้นำการรบคนหนึ่งได้รับการยกย่องเป็นท้าวสุรนารีวีรสตรีของไทยอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนอกจากนี้น่าจะมีผลให้จำนวนสัดส่วนของทหารที่ควบคุมผู้อพยพสูงขึ้นในเวลาต่อมาเพราะจำนวนทหารที่ควบคุมขบวนผู้อพยพ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนมีเพียง สองร้อย คนหรืออัตราส่วนทหารหนึ่งคนต่อผู้อพยพ เก้าสิบ คนซึ่งน้อยเกินไปจนเกิดความพ่ายแพ้ที่ทุ่งสำริดซึ่งฝ่ายเวียงจันทน์ต้องจำไปนานแสนนาน กล่าวโดยสรุปความปราชัยของเจ้าอนุวงศ์เกิดจากการประเมินกำลังพันธมิตรผิดพลาดเป็นอย่างมากเพราะลำพังกำลังทหารฝ่ายเวียงจันทน์จำปาสักก็มิอาจสู้กำลังทหารฝ่ายไทยอยู่แล้วเจ้าอนุวงศ์ทรงฝากความหวังไว้กับอังกฤษซึ่งมิได้เป็นพันธมิตรโดยตรงของพระองค์แต่เป็นพันธมิตรทางอ้อมหากอังกฤษโจมตีปากน้ำเจ้าพระยาไทยจะต้องแบ่งกำลังส่วนใหญ่เอาไว้ต้านอังกฤษ นอกจากนี้เจ้าอนุวงศ์ยังทรงฝากความหวังไว้กับยวนว่าจะเข้าโจมตีทางปากน้ำเช่นกัน แต่ทั้งอังกฤษและยวนมิได้โจมตีไทยดังที่คาดไว้ ทำให้ไทยทุ่มกำลังส่วนใหญ่มาทางอีสาน เจ้าอนุวงศ์ยังทรงฝากความหวังไว้กับหลวงพระบางและหัวเมืองล้านนาทั้งห้า หวังว่าจะช่วยพระองค์ตีไทยทางด้านเหนือ แต่ความเป็นจริงตรงกันข้ามหัวเมืองทั้งหกยกทัพมุ่งไปที่เวียงจันทร์ การถูกเจ้าเมืองอีสานหลายเมืองต่อต้าน จนต้องประหารชีวิตเจ้าเมืองถึงหกเมืองล้วนแต่มีผลในทางลบอย่างยิ่งต่อเจ้าอนุวงศ์ ส่วนปัจจัยอื่นๆที่ทำให้พระองค์ทรงปราชัยก็คือปริมาณอาวุธที่ทันสมัยเช่นปืนคาบศิลาซึ่งเป็นอาวุธยาวทหารฝ่ายไทยมีมากกว่าแม้อาวุธพื้นฐานคือหอกดาบทหารส่วนหนึ่งของฝ่ายเวียงจันทร์ก็ไม่มี มีแต่กระบองและไม้ไผ่เสี้ยมปลายแหลม การกวาดต้อนประชากรอีสานกลับไปเวียงจันทร์จำปาสักเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดความทุกข์ยากต่อคนเหล่านี้จนหลายเมืองเกิดการต่อต้าน โดยเฉพาะการต่อต้านของชาวเมืองโคราช แล้วทหารฝ่ายเวียงจันทร์ปราบไม่ได้ทำให้ขวัญกำลังฝ่ายเวียงจันทร์ตกต่ำ และต้องนำทหารที่ต้องใช้รบมาคุมเชลยที่เหลือมากขึ้น ทำให้ทหารที่ใช้รบของฝ่ายเวียงจันทร์ลดลง ปัจจัยเหล่านี้มีส่วนทำให้เจ้าอนุวงศ์ทรงปราชัยในสงครามกู้ชาติครั้งนั้น